ครับ เดี๋ยววันนี้มาซ่อม บานเขาเรียกอะไร ที่จับเปิดปิดประตูรถยนต์นะครับผมเป็นรถกระบะอีซูซุนะครับ ทุกคนพอดีล็อกมันหักครับเนี่ย หักขวานี้หนึ่งงานนะ หักตรงขานี้ครับทุกคนเห็นไหมขานี้ แล้วขานี้ตอนนี้ผมกำลังติดกาวอยู่นะครับ ติดกาวเราก็ติดแบบง่ายๆครับทุกคนนี่ครับใช้กาวร้อนนี่ครับอัดขอบนี่ครับ แล้วก็จุดนี้จุดนึงครับมันแตกนี้แล้วก็ ด้านบนนี่ครับ เห็นไหมเอ่ย คือก่อนที่เราจะใช้กาวร้อนอัดเนี่ยเราต้องเลื่อยก่อนนะครับ ทุกคน เลื่อยอย่างเงี้ยครับเลื่อยให้มันเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องทุกจุดเลย เป็นร่องเพื่อที่จะให้กาวร้อนมันเข้าไปเกาะนะครับ ทุกคน ใช้กาวร้อนเข้าไปเกาะ ตอนนี้ผมก็ติดไปได้สัก จะเรียกว่าไง 50% แล้วเดี๋ยวอีก 50% ต้องรอ กาวแป๊บนึงครับให้ล็อตแรกแห้งก่อน ใช้กาวร้อนกับผงซักฟอกนะครับ เดี๋ยวให้กาวมันแห้งดีๆก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาติดกันใหม่ มาต่อครับหลังจากที่กาวแห้งแล้วนะครับ ทุกคน กาวแห้งแล้วนี่ครับ เห็นไหมครับเอ่ย1จุดนะครับผมจะแต้มทั้งหมด 3.2 นะครับแล้วก็ ตรงนี้อีกจุดนะครับใต้นี้เห็นไหมเอ่ย ใต้นี้ครับตรงนี้นะครับนี่ครับทุกคน เห็นไหมเอ่ยนี่3นะครับผม3จุดแล้วก็ฝั่งข้างหน้าครับข้างหน้าที่เป็นตะเข็บข้างหน้ามันจะแตก2จุดนะครับตรงนี้1จุด เห็นไหมครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางนี่ครับ ข้างหน้าจะเห็น2จุดนะครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่เสร็จดีเพราะกาวเพิ่งแห้งครับทุกคน พอกาวแห้งแล้วเดี๋ยวทุกคนก็ ขัดครับผม ขัดเพื่อที่จะอัดกาวอีกรอบนึงครับผมเอากระดาษทรายหรือว่าแต่ผมจะใช้ใบหินเจียครับขัดเลยครับทุกคนแล้วก็ ขัดเสร็จแล้วอัดกาวอีกรอบนึงครับผมขัดแบบนี้นะครับขัดนี่เลย ครับเมื่อขัดเสร็จแล้วเราก็อัดกาวเลยครับหยอดกาวไปอีกทีครับเพื่อความแน่นครับผม อัดกาวไปอีกทีนะครับ นี่ครับอัดกาว หยอดกาวลงไปอีกทีครับเพื่อให้มันไป อัดให้กาวข้างล่างแน่นนะครับผมเนี่ยครับ3จุดเนาะเดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวด้านหน้านี่เดี๋ยวผมเก็บขอบอีกที อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองมาปิดงานกันลองทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ แล้วเรามาดูกันว่าจะใช้งานได้ดีไหมนะคน ครับมาต่อกันเลยครับผม ครับหลังจากที่อัดกาวเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็เช็ดล้างแล้วอันนี้มันจะขอบตะเข็บเห็นไหมครับทุกคน ตะเข็บที่อัดกาวไว้ด้านนี้ที่ผมเอาสติ๊กเกอร์แปะไว้เห็นไหม ผมจะสติ๊กเกอร์แปะไว้เพื่อไม่ให้กาวมันเยิ้มออกมาครับ2จุดนี้1จุดที่1จุดนะครับในการอัด ครับเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมเอ่ยนี่1จุดนะครับ ลองดูซิครับเป็นไงมั่ง ครับไม่ได้ ครับไหมเสียงดังไหมครับนี่ข้างหลังครับทุกคน แข็งโป๊กครับเหมือนก้อนหินเลย กาวร้อน นะครับ หนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้ผมอัดด้านนี้แล้วก็ผมอัดข้างในด้วยนะครับในข้างในตรงนี้ นะครับทุกคนเห็นไหมเอ่ยนี่ อย่างนี้นะครับ มองเห็นไหมครับเนี่ยอย่างนี้ได้ข้างในนี่ที่ เป็นขอบตะเข็บฝั่งเดียว คนละฝั่งกับด้านนี้นะครับ แล้วก็อัดนี่ครับ นี่ เห็นไหมเอ่ยที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้ว่า อัดนี่อันนี้พอดีผมเตะ มันมีลูกยางรัดขอบอีกทีผมใส่ไปแล้วนะครับเลยไม่อยากแกะครับเพราะอัดกาวไปแล้ว แล้วตัวนี้ที่ครับตรงนี้ เห็นไหมครับเอ่ย เนี่ยครับนี่ที่ชี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แน่นมากครับทุกคน ถ้าซื้อใหม่ก็พ่อผมบอกว่าไม่รู้จะมีขายเปล่าเพราะเคยซื้ออยู่600หรือ700ไม่รู้นะครับ เนี่ย คนมันก็จะลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับแน่นมากขนาดมีสปริงนะครับ ครับทุกคนแตกจริงครับดู ก็เราก็ DIY ไปครับไม่ต้องไปซื้อใหม่เดี๋ยวก็จะเอาไปติดที่ประตูรถยนต์อย่างเก่านะครับ เป็นกระบะอีซู TFR นะครับประตูตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าใครที่เขาสามารถเชื่อม เขาเรียกอะไรครับสแตนเลสได้นี่เป็นสแตนเลสหล่อพ่อผมเขาบอกว่าเชื่อมไม่ได้ นะครับ แข็งมากครับแล้วก็หนา เขาเรียกสแตนเลสหล่อนะครับถ้าใครเชื่อมได้ก็ลองเชื่อมดูครับแต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็ลองดูครับ DIY ใช้กาวร้อนกับ ผงซักฟอกนะครับทุกคน แน่นปึ๊กครับไม่มีนะครับดูครับ เห็นไหมครับทุกคน แน่นมากครับ แน่นแบบที่ไม่เคยแน่นมาก่อน ครับนี่คือการ DIY ครับ ลองไปใช้ดูนะครับเพราะว่าผมก็บอกว่าผมเคย ขาล็อกคอพัดลมเห็นไหมครับตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้เลย แต่ไม่ใช่รุ่นนี้นะมันเป็นของ ผมไม่มั่นใจว่า20หรือ22นิ้วนะครับตัวใหญ่ขาล็อกมันหักเลยแล้วมันเป็นพัดลมเก่าทีนี้มันหาอะไรไม่ได้ ผมก็เลย DIY ใช้กาวร้อนกับ ผงซักฟอกนี่เหมือนกันครับในการอุดมันก็อยู่นะครับแน่นมากเลยทุกคนไม่มีกระดุกกระเดกเลย อันนี้ก็แน่นมากครับไม่มีกระดุกกระดิกเลยครับเนี่ย เพราะกาวร้อนกับผงซักฟอกเขาจะไปทำปฏิกิริยา ทางเคมีกันนะครับทุกคนทำให้แข็งแบบเหมือนก้อนหินนะครับ ไม่ต้องคิดว่าจะแกะออกครับแน่นมาก กระดาษทรายขัดยังไม่ออกเลยครับแน่นแน่นมากเลย นะครับทุกคนยังไงลองไป DIY ดูนะครับทุกคนยังไง ฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับเพราะว่าผมยังมีคลิปดีๆเยอะเลยที่จะลงนะครับผม ยังไงขอบคุณนะครับทุกคนเดี๋ยวเอาไปใส่รถยนต์กันครับ ขอบคุณครับ